มาตรา 1129 ครับเป็นเรื่องของการโอนหุ้นครับอันว่าหุ้นนั้นย่อมโอนกันได้โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมของบริษัทนะครับเว้นแต่เมื่อเป็นหุ้นชนิดระบุชื่อลงในใบหุ้นซึ่งมีข้อบังคับของบริษัทกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นครับส่วนในวรรค2ครับการโอนหุ้นชนิดระบุชื่อลงในใบหุ้นนั้นถ้าไม่ได้ทำหนังสือและลงลายมือชื่อของผู้โอนกับผู้รับโอนมีพยานอย่างน้อยนะครับ1คนนะลงลายมือชื่อรับรองลายมือชื่อนั้นนะครับท่านว่าเป็นโมฆะส่วนในวรรค3นะครับการโอนเช่นนี้จะนำมาใช้แก่บริษัทหรือบุคคลภายนอกไม่ได้จนกว่าจะได้จดแจ้งการโอนทั้งชื่อและสำนักของผู้รับโอนนั้นลงในทะเบียนผู้ถือหุ้นครับในมาตรา 1129 นะครับก็เป็นเรื่องของแบบของการโอนหุ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ต้องจดจำไปนะครับตัวอย่างเช่นถ้าการโอนหุ้นได้ทำเป็นหนังสือและลงลายมือชื่อผู้โอนและผู้รับโอน กับมีพยานรับรองลายมือชื่อแล้วเนี่ยแม้ไม่ได้ระบุเลขหมายของหุ้นไว้ในหนังสือนะครับก็ไม่ทำให้การโอนหุ้นตกเป็นโมฆะครับต่อไปมาตรา 1135 ครับเป็นวิธีโอนหุ้นผู้ถือครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการโอนหุ้นก่อนนะครับการโอนหุ้นเนี่ยก็หมายถึงการที่หุ้นเนี่ยเปลี่ยนมือโดยเจตนาของผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็ผู้รับโอนหุ้นนะโดยการโอนหุ้นเนี่ยก็แยกออกเป็น2กรณีด้วยกันนะอันแรกก็คือการโอนหุ้นชนิดผู้ถือนะครับการโอนหุ้นชนิดผู้ถือเนี่ยจะบัญญัติไว้ในมาตรา 1135 นะครับก็คือหุ้นชนิดที่มีใบหุ้นออกให้แก่ผู้ถือนั้นย่อมโอนกันได้เพียงด้วยส่งมอบใบหุ้นให้แก่กันครับส่วนการโอนหุ้นชนิดที่2นะครับก็คือการโอนหุ้นชนิดระบุชื่อนะโดยปกติแล้วเนี่ยผู้ถือหุ้นชนิดระบุชื่อนะสามารถจะโอนหุ้นให้แก่บุคคลอื่นได้นะครับโดยไม่ต้องได้รับความยินยอมของบริษัทเว้นแต่ว่ามีข้อจำกัดการโอนเอาไว้ครับต่อไปมาตรา 1168 ครับเป็นหน้าที่ของกรรมการครับในอันที่จะประกอบกิจการของบริษัทนั้นกรรมการต้องใช้ความเอื้อเฟื้อสอดส่องอย่างบุคคลค้าขายผู้ประกอบด้วยความระมัดระวังครับส่วนในวรรค2นะครับอันหนึ่งท่านห้ามมิให้ผู้เป็นกรรมการประกอบการค้าใดๆอันมีสภาพเป็นอย่างเดียวกันและเป็นการแข่งขันกับการค้าขายของบริษัทนั้นครับไม่ว่าจะทำเพื่อตนเองหรือว่าเพื่อประโยชน์ผู้อื่นหรือเข้าไปเป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดในห้างค้าขายอื่นซึ่งประกอบกิจการมีสภาพเป็นอย่างเดียวกันและแข่งขันกับกิจการของบริษัทนะครับโดยไม่ได้รับความยินยอมของที่ประชุมใหญ่ของผู้ถือหุ้นครับหลักที่สำคัญของมาตรา 1168 นะครับเป็นหน้าที่ของกรรมการนั่นเองครับกรรมการต้องใช้ความเอื้อเฟื้อสอดส่องอย่างบุคคลค้าขายนะประกอบด้วยความระมัดระวังนะโดยกรรมการเนี่ยจะต้องเอาใจใส่ในการจัดการงานนะครับโดยต้องมีความรอบคอบไม่ประมาทเลินเล่อทำให้บริษัทเสียหายนะครับต่อไปมาตรา 1169 ครับเป็นเรื่องกรณีกรรมการทำให้เสียหายแก่บริษัทครับถ้ากรรมการทำให้เกิดเสียหายแก่บริษัทบริษัทจะฟ้องเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนแก่กรรมการก็ได้ครับหรือในกรณีที่บริษัทไม่ยอมฟ้องร้องครับผู้ถือหุ้นคนหนึ่งคนใดจะเอาคดีนั้นขึ้นว่าก็ได้ครับส่วนวรรค2อันหนึ่งการเรียกร้องเช่นนี้เจ้าหนี้ของบริษัทจะเป็นผู้เรียกบังคับก็ได้เท่าที่เจ้าหนี้ยังคงมีสิทธิ์เรียกร้องแก่บริษัทอยู่ครับมาตรา 1169 นะครับก็เป็นเรื่องของกรณีกรรมการนะครับย่อมต้องรับผิดต่อบริษัทเกิดทำให้เสียหายแก่บริษัทกรณีที่บริษัทไม่ดำเนินการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากกรรมการที่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับผู้ถือหุ้นคนหนึ่งคนใดเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้เองครับโดยการฟ้องกรรมการบริษัทที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่บริษัทตามมาตรานี้ครับจะจำกัดเฉพาะการฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนเท่านั้นครับดังนั้นแล้วถ้าเป็นการตั้งรูปเรื่องฟ้องขอให้เพิกถอนการโอนที่ดินอย่างนี้นะครับก็ไม่สามารถกระทำได้นั่นเองและความเสียหายที่บริษัทจะฟ้องร้องเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนจากกรรมการได้นั้นนะครับจะต้องเป็นความเสียหายโดยตรงจากการกระทำของกรรมการครับในมาตรา 1172 นะครับกรณีที่มีการกำหนดให้มีการประชุมวิสามัญนะครับจะต้องเป็นกรณีที่กรรมการเห็นสมควรให้มีการประชุมวิสามัญครับซึ่งคำว่ากรรมการในที่นี้หมายถึงคณะกรรมการซึ่งต้องใช้อำนาจหน้าที่ร่วมกันนะครับหากกรรมการคนใดคนหนึ่งเรียกประชุมไปโดยคณะกรรมการไม่เห็นชอบด้วยเนี่ยการประชุมนั้นก็ย่อมไม่ชอบครับ